รู้หรือไม่คะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่ามากถึง เก้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่สิบสี่ ล้านบาท ซึ่งถ้าซูมเข้าไปดูในสัดส่วนของบ้านหรูที่มีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยนะคะ จะคิดเป็นสัดส่วนถึงประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปด ล้านบาทค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้เล่นสำคัญใน segment บ้านหรูนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ เอส ซี Asset นั่นเอง เอส ซี Asset เองเนี่ยนะคะ เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีประสบการณ์มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาเนี่ยถือว่าได้ส่วนแบ่งตลาดใน segment บ้านหรูนั้นสูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งบ้านและคอนโดรวมกันมาแล้วกว่า สามหมื่นสี่พัน ยูนิตค่ะ วันนี้ทีน่าจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่า เอส ซี Asset นั้นทำบ้านขายอย่างไรถึงสามารถครองส่วนแบ่งตลาดได้มากขนาดนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่า เอส ซี Asset นั้นคือบริษัทที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรค่ะ มีธุรกิจนะคะให้เช่าอาคารสำนักงานถึง หก อาคาร แล้วก็มีพื้นที่รวมที่ให้เช่าเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตร นอกจากนั้นนะคะ เอส ซี Asset เองก็ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั้งบ้านและคอนโดเนี่ยรวมกันกว่า สองร้อยยี่สิบห้า โครงการ และ เอส ซี Asset ก็ไม่ได้ทำแค่โครงการบ้านนะคะ แต่ยังมีธุรกิจอื่นๆที่แบ่งเป็น สาม กลุ่มธุรกิจ ธุรกิจกลุ่มที่หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยเพื่อขายทั้งแนวราบและคอนโด ธุรกิจกลุ่มที่สอง อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ประจำ อย่างโรงแรมหลายแห่ง อย่างเช่น Cromo Curio Collection by Hilton บนทำเลสุขุมวิท ยี่สิบเก้า และ The Standard พัทยานาจอมเทียน นอกจากนี้ก็ยังมีคลังสินค้า อาคารสำนักงาน และอพาร์ตเมนต์ในสหรัฐอเมริกาด้วย ส่วนธุรกิจกลุ่มที่สามนั้นนะคะ จะเป็นโอกาสใหม่ และเน้นลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคต ซึ่งสิ่งที่การันตีนะคะว่า เอส ซี Asset นั้นเป็นบริษัทที่ถูกยอมรับถึงการเป็นแบรนด์บ้าน นั่นก็คือปีที่ผ่านมา มีสัดส่วนรายได้บ้านหรูมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้แนวราบของพอร์ตโฟลิโอ ในขณะที่การเติบโตของส่วนยอดขายที่มาจากกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้นก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง จนในปีที่ผ่านมานั้นสามารถทำรายได้จากทุกธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์รวมกันมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท รวมไปถึงการที่ เอส ซี Asset นั้นได้รับรางวัลใหญ่ในเวทีไทยและสากลหลายรายการ อย่างรางวัลที่เป็นไฮไลท์แห่งปีนะคะ ก็คือ Happiness Hero Award รางวัลสร้างความสุขให้แก่ลูกค้าด้วยบริการหลังการขายอันยอดเยี่ยมจากเวที Terra Bangkok ปี สองพันยี่สิบสี่ บี ซี ไอ Asia Top สิบ Developers Award สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งใน สิบ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ยอดเยี่ยมของไทยในระดับเอเชีย Living Insider Developer Award สองพันยี่สิบสี่ สาม รางวัลโดดเด่นทั้ง Best Well-being Home Best Quiet Luxury Home และ Best Innovative Home Top ทรี Thailand Brand Superfans สองพันยี่สิบสี่ Thailand's Most Admired Brand สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอีกหนึ่งรางวัลที่มักจะได้เห็นกันทุกปีนะคะก็คือ Top ห้าสิบ Employers in Thailand สองพัน ยี่สิบห้า แบรนด์อสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งที่คนอยากร่วมงานด้วยมากที่สุด สอง ปีซ้อน เพราะ เอส ซี Asset นั้นมองว่าพนักงานคือหัวใจสำคัญ เน้นสร้างสภาพแวดล้อมการทำงาน และเชื่อว่าทุกความสำเร็จเกิดจากความไว้วางใจของลูกค้า และความมุ่งมั่นของทีมงาน เอส ซี Asset โดยถ้าซูมดูแบรนด์ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มที่ หนึ่ง ที่มีทั้งส่วนของคอนโดกลุ่มราคา หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อตารางเมตร อย่างแบรนด์ Cove Reference แบรนด์ The Case Park Residences และคอนโดกลุ่มราคา สามแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรขึ้นไป อย่างศาลาแดงวัน บีทนิก ทเวนตี้เอท ชิดลม ที่ทุกโครงการนั้นขายหมดแล้ว และก็แบรนด์ของ Scope ที่เป็นที่ยอมรับเป็นอย่างดี ส่วนของธุรกิจแนวราบที่มีทั้ง สิบสาม แบรนด์ ก็ครอบคลุมทุกกลุ่มราคาที่มีเริ่มตั้งแต่ สาม ล้านถึง สิบ ล้านบาท อย่าง Verve V Compound Pave Venue Matter ถัดมาจะเป็นโครงการหรูที่มีราคาเริ่มต้น สิบ ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท ที่มีแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี อย่างบางกอกบูเลอวาร์ด บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์ แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ด เดอะเจนทรี และกรานาดา ไปจนถึง Resident หรูที่เป็น เอส ซี Asset Urban Luxury Collection ที่มีราคา หนึ่งร้อย ล้านบาทขึ้นไป อย่าง เก้าสิบห้า East One Connoisseur Sunlay Residences ที่เพิ่งมีข่าวเปิดตัวบ้านราคา สองร้อย ล้านบาทขึ้นไป
ซึ่งแบรนด์ของ เอส ซี Asset นั้นนะคะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนี่ยก็จะมีอย่างบางกอกบูเลอวาร์ดแล้วก็บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์นะคะซึ่งจะเป็นกลุ่มบ้านหรูค่ะที่มีระดับราคาอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ ล้านบาท นอกจากนั้นก็จะมีแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะคะที่จะเป็นกลุ่มบ้านหรูที่มีระดับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาท บางโครงการก็จะ สี่สิบ ล้านบาทค่ะและอย่างโครงการที่ทีน่ามายืนอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยเป็นคฤหาสน์หรูที่มีราคาเริ่มต้นที่ หกสิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนั้นนะคะจะเป็นการออกแบบบ้านหรูซีรีส์ใหม่นะคะตามศิลปะในแต่ละยุคสมัยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ แบบ สี่ สไตล์ด้วยกันค่ะ สไตล์แรกก็คือ Baroque Simplification ที่เน้นความหรูหรา มีโทนของบ้านที่ให้ความรู้สึกต่างออกไป และการตกแต่งที่ทำให้เห็นความยิ่งใหญ่ของตัวบ้าน สไตล์ที่สองก็คือ Mediterranean Refinement ที่เป็นการผสมผสานระหว่างความ Relax และ Casual มอบความรู้สึกถึงความผ่อนคลาย แต่ยังมีความหรูหราในเวลาเดียวกัน และสไตล์ที่สามก็คือ Modern Luxury จะต่างออกไปก็ตรงที่เป็นกระจกทรงสูงทั้งตัวอาคาร สาม ชั้น เน้นเรื่องแสงธรรมชาติและความปลอดโปร่ง แต่ยังมีความหรูหราเหมือนกับสไตล์อื่นๆ
อย่างในบ้านหลังนี้ที่เรายืนอยู่นะคะก็เป็นคอนเซปต์ Modern Neo Classic ที่มีการออกแบบคฤหาสน์หรูด้วย facade ประตูทางเข้าที่โอ่อ่างดงาม พร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วย Double Volume Staircase เชื่อมต่อกับบริเวณ Entry Hall จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของตัวบ้านที่ดึงดูดสายตาของผู้พบเห็น
โดยที่ เอส ซี Asset นั้นนะคะเป็นแบรนด์แรกและก็แบรนด์เดียวนะคะที่มีการพัฒนา Home โอ เอส เป็นของตัวเองโดยใช้ชื่อว่าแอปรู้ใจค่ะ ซึ่งแอปรู้ใจนั้นเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่เปลี่ยนบ้านให้กลายเป็น Smart Home แล้วก็สามารถควบคุมระบบทุกอย่างได้ ตั้งแต่การควบคุมความปลอดภัยไปจนถึงระบบต่างๆภายในบ้านค่ะ นอกจากนี้นะคะการที่มีแบรนด์อย่าง Grand Bangkok Boulevard นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดบ้านหรูของ เอส ซี Asset ได้ดีทีเดียวเพราะการเป็นแบรนด์บ้านหรูระดับ Super Luxury ราคาเริ่มต้น สามสิบ ล้านบาท ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ด้วยการพัฒนาโครงการคุณภาพกว่า สามสิบสี่ โครงการบนทำเลศักยภาพทั่วกรุงเทพ
โดยปัจจุบันนั้นมี สิบห้า โครงการที่เปิดขาย รวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านบาท ด้วยมาตรฐานการออกแบบที่พิถีพิถัน และคุณภาพการก่อสร้างที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของกลุ่มลูกค้าระดับสูง Grand Bangkok Boulevard จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดบ้าน Luxury ของ เอส ซี Asset ได้อย่างชัดเจน
Grand Bangkok Boulevard นั้นนะคะก็เลยกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะคะที่ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดบ้าน Luxury ของ เอส ซี Asset ได้อย่างชัดเจนทีเดียวค่ะ